สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงโชติกาคุ้มภัยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีสามอยู่โรงเรียนเทศบาลสองบ้านตลาดเก่า วันนี้จะมาอ่านนิทานเรื่องห่านผู้โง่งม ณ ป่าแห่งหนึ่งมีห่านตัวหนึ่งอธิบายให้นกกระเรียนฟังว่า การที่ตนชอบลอยอยู่ในสระน้ำก็เพราะสามารถหาอาหารกินอย่างสะดวกและดำหลบหนีเหยี่ยวได้ทุกเมื่อ นกกระเรียนจึงคุยว่า ตนสามารถคุมกันห่านได้ และมีเรี่ยวแรงกำลังเหนือกว่าเหยี่ยว ห่านไม่ทันไตร่ตรองก็เชื่อ รีบขึ้นจากสระน้ำไปหาอาหารกินบนบกกับนกกระเรียน เหยี่ยวบินผ่านมาเห็นเข้า จึงโฉบลงมาและคาบห่านไปกิน นกฝ่ายนกกระเรียนก็รีบบินหนีเอาตัวรอดทั้งๆที่ห่านร้องไห้ช่วย คติเตือนใจ ควรไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจ ขอบคุณค่ะ